สวัสดีครับ ผมฝาง CPUMe ครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว OPPO A เก้าสอง นะครับนี่ก็เป็นเครื่องนี้นะครับที่อยู่ในมือผมนะครับเหมือนเดิมครับผมก็จะเอาแบตเตอรี่ของ Dissing นะครับมาเปลี่ยนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแบตเตอรี่ของ Dissing นะครับเขาก็มีการรับประกันที่ หนึ่ง ปีนะครับแล้วก็มีมาตรฐานมอกครับสำหรับใครที่ใช้แบตเตอรี่ Dissing เนี่ยก็สามารถมั่นใจได้นะครับตัวแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับเขาก็เปลี่ยนได้ทั้งตัว OPPO A เก้าสอง นะครับแล้วก็ตัว OPPO A ห้าสอง นะครับก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะในแบตเตอรี่ก้อนเดียวกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัวโทรศัพท์รุ่นนี้กันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการแกะตัวฝาหลังเนาะให้เราทำการปิดเครื่องอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ปิดเครื่องเรียบร้อยครับพอเราปิดเครื่องเสร็จแล้วเนาะก็ให้เราทำการถอดถาดซิมออกนะครับถาดซิมจะอยู่ตรงด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับเข็มจิ้มซิมแล้วก็ดึงออกเลยนะครับพอเราปิดเครื่องถอดถาดซิมออกแล้วนะครับเราก็จะมาทำการถอดตัวฝาหลังออกนะครับโดยตัวฝาหลังเนี่ยมันจะมีสองชั้นเนาะก็จะเป็นฝาหลังชั้นแรกนะครับแล้วก็ตัวฝาครอบด้านหลังอีกตัวชั้นหนึ่งนะครับเราต้องแกะตัวข้างหลังตัวนี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ไดร์ร้อนเนาะเป่าออกดีกว่าครับมันจะได้ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เหมือนเดิมครับหาอะไรบางๆนะครับมาสอดเข้าเหมือนเดิมเข้าไปพอประมาณเนาะก็หาพวกการ์ดแบบนี้ครับมาสอดอีกทีหนึ่งมันถึงจะดันได้นะครับนี่ครับสอดเข้าไปได้แบบนี้แล้วก็ลูดเลยครับ ลูดเลยลูดให้ทั่วตัวเครื่องเลยนะครับรอบตัวเครื่องเลย เรียบร้อยครับแกะตัวฝาหลังออกมาได้แล้วนะครับเราก็จะเจอแบบนี้เนาะเหมือนเดิมครับอันนี้เราจะต้องแกะตัวฝาครอบออกนะครับโดยการใช้ไขควงนะครับมาขันตัวน็อตยึดออกนะครับ ก็ขันออกเลยครับ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนะครับข้างล่างตัวนี้ก็ขันออกเหมือนกันครับ พอได้แบบนี้นะครับเราก็จะมาแกะตัวฝาครอบออกนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจาก ตรงถาดซิมนะครับน่าจะแกะง่ายที่สุดแล้ว นี่ครับแกะออกมาเลยนะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับสำหรับตัวฝาหลังเนาะหลุดออกมาแบบนี้ก็เก็บไว้ก่อนครับสังเกตดูตรงนี้จะมีสายแพนนะครับมันก็หลุดออกมาแล้วนะครับแบบนี้ตอนเราจะประกอบใส่ก็อย่าลืมใส่กลับเข้าไปด้วยนะครับพอเราแกะออกมาได้แบบนี้ก็ถอดสายแพนของแบตเตอรี่เลยครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงที่ผมชี้เลยนะครับถอดออกมาเลย อ่าสายแพรหลุดแล้วนะครับก็แกะแบตเตอรี่ครับทีนี้โดยการดึงตัวเขียวๆนี่แหละครับนะครับดึงขึ้นมาเลย แบบนี้แสดงว่าดึงไม่ยากครับ นี่ครับหลุดออกมาแล้วนะครับก็แกะไม่ยากนะครับแบตเก่าออกมาแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมก็จะแกะตัวพลาสติกกาวเก่าออกนะครับครอบตรงนี้แกะออกเลยนะครับเดี๋ยวมันจะไปทับกับตัวแบตใหม่เนาะตัวแบตใหม่มันก็มีกาวใหม่อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้ตัวแบตเตอรี่ของเราเนี่ยมันจะดันกับตัวฝาหลังนะครับแกะออกเลย อ่าแกะได้แบบนี้แล้วนะครับก็เอาแบตใหม่มานะครับ ก่อนที่เราจะประกอบแบตใหม่เข้าไปนะครับผมก็แนะนำว่าให้เราทำการ test ตัวแบตเตอรี่ก่อนนะครับวิธีการ test ตัวแบตเตอรี่ก็ไม่ยากครับก็แค่วางลงไปครับแล้วก็ลองเสียบตัวสายแพแบตเตอรี่ดูนะครับแล้วก็ลองเปิดเครื่องดูถ้าเครื่องเปิดติดนะครับก็แสดงว่าแบตเตอรี่ของเราก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะใช้งานไปสักพักนึงก็ไม่มีปัญหาก็ได้แล้วครับแต่ว่าถ้าเราเสียบเข้าไปแล้วมันเปิดไม่ติดอันนี้เราก็ต้องส่งเคลมนะครับแต่ว่าแบตก้อนนี้ของผมผมก็ test แล้วเรียบร้อยครับก็เปิดติดใช้ได้ปกติครับผมก็จะมาประกอบให้เพื่อนดูเลยนะครับวิธีประกอบก็ให้เราดึงตัวแผ่นพลาสติกสีฟ้าๆตรงนี้ออกครับดึงออกเลยนะครับแล้วเราก็วางตัวแบตเตอรี่ลงไปเนาะให้มันพอดีกับตรงที่เสียบสายแพนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแบบนี้แล้วก็เสียบสายแพครับอันนี้เราจะต้องงัดสายแพมาด้านข้างอีกนิดนึงครับเพื่อให้มันตรงเนาะกับจุดเสียบสายแพครับนี่เสียบลงไปแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะเสียบลงไปแล้วครับเรียบร้อยเสียบได้แบบนี้แล้วก็เอาตัวฝาครอบตัวเครื่องครับมาประกอบเข้าไปครับตรงนี้เนาะมันมีสายแพอยู่นะครับอย่าลืมต่อสายแพตรงนี้ก่อนนะครับเผื่อเราประกอบเข้าไปแล้วสายแพมันไม่เข้ารูนะครับมันก็จะยุ่งยากเนาะ เรียบร้อยครับ ก็วางฝาหลังให้ตรงครับแล้วก็งัดลดดันลงไปเลย เมื่อเราใส่ตัวฝาหลังลงไปแบบนี้แล้วนะครับก็ให้เราทำการขันน็อตยึดกลับคืนครับ ทุกตัวเลยนะครับ เมื่อเราขันน็อตเสร็จแล้วเรียบร้อยครับทีนี้เราก็จะมาทากาวแปะตัวฝาหลังลงไปครับแต่ว่าก่อนที่เราจะทากาวเนี่ยให้เราทำความสะอาดตรงขอบเครื่องออกก่อนนะครับถ้ามีกาวเก่าก็แกะกาวเก่าออกก็ได้ครับเนาะอันนี้ผมก็ทำความสะอาดไปนิดนึงแล้วนะครับก็จะประมาณนี้เนาะผมก็จะโอเคแล้วนะครับสำหรับฝาหลังตัวนี้แล้วผมก็จะติดกาวเลยนะครับกาวที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นตัว ที เจ็ดพัน ครับตัวนี้ครับเป็นกาวสีดำเนาะก็ใช้ค่อนข้างดีเลยนะครับทาลงไปเลยไม่ต้องทาเยอะนะครับเดี๋ยวมันเลอะเนาะทานิดเดียวมันก็ติดแล้วนะครับแต่ว่าขอแค่ทาให้มันทั่วนะครับ นี่แบบนี้แล้วเราก็ฝาหลังครับมาประกบลงไปเลยอ่าประกบลงไปแล้วนะครับก็เอาหนังยางนะครับมารัดไว้นะครับให้มันแน่นเนาะรัดไว้เยอะๆเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นประมาณนี้เนาะรัดประมาณนี้นะครับก็จะอยู่แล้วนะครับทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงครับก็จะสามารถใช้ได้แล้วเนาะสำหรับโทรศัพท์ของเรานะครับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว OPPO A เก้าสอง ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อให้นะครับตรงช่อง description แล้วก็ช่องคอมเมนต์นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเปลี่ยนเองก็ลองกดไปสั่งมาเปลี่ยนดูได้ครับวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับแต่ว่าอาจจะต้องมีอุปกรณ์เยอะหน่อยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัวโทรศัพท์รุ่นนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับช่องของผมครับก็จะมีทั้งในตัว YouTube นะครับแล้วก็ใน Facebook ทั้งสองช่องทางเลยนะครับถ้าผมมีคอนเทนต์อะไรดีๆแบบนี้ผมก็จะนำมาลงให้เพื่อนรับชมตลอดเลยครับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ